เมื่อคืนพี่ป้อไปงานแต่งงานที่โรงแรมคาเพล่ามาเป็นงานแต่งงานของลูกสาวเพื่อนค่ะคาเพล่าอยู่ตรงเจริญกรุงนะคะใครเคยไปมาบ้างก็อยู่ตรงบริเวณโซนของตัว Four Seasons นั่นเองค่ะตรงโรงแรม Four Seasons เนอะก็เป็นโรงแรม5ดาวแล้วคาเพล่าก็5ดาวแล้วก็อยู่ที่บริเวณเดียวกันพี่ป้อก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาโฟกัสในเรื่องของการทำ branding ยังไงก็เห็น5ดาวทั้งคู่แล้วก็อยู่ในบริเวณเดียวกันแต่ว่าแยกตึกกันก็เป็นโรงแรมที่หรูหราหมาเห่ามากคือสุดยอดคือการที่จะไปจัดงานแต่งงานที่โรงแรมนี้ได้เนี่ยก็ต้องใช้เงินแบบโอ้โห พี่ว่าเป็นหลักล้านเลยแหละคือแขกต่างๆเนี่ยก็จะต้องแต่งตัวเนี๊ยบมากสวยมากหล่อมากให้เข้ากับสถานที่อย่างเมื่อคืนพี่ป้อก็ไปกับลูกสาวค่ะก็จะแต่งตัวประมาณนี้เลยคือก็ต้องให้เกียรติสถานที่เวลาเราไป แล้วก็เวลาที่เราทานอาหารอะไรเงี้ยเราก็ต้องทานอาหารให้สุภาพเรียบร้อยด้วยค่ะการที่จะไปเข้าสังคมที่เขามีความหรูหราระดับหนึ่งเนี่ยระดับนี้เลย5ดาวก็คงที่จะต้อง เตรียมตัวให้ดีอย่างพี่ป้อนี่ก็มีการไปทำผมมีการแต่งหน้าแล้วก็แต่งตัวให้สุภาพเข้ากับสถานที่คือแต่ละงานแต่งงานที่พี่ป้อไปก็ต้องแต่งตัวให้เข้ากับงานอยู่แล้วถ้างานไหนเขาบอกว่าให้แต่งมีธีมสีเราก็ต้องแต่งให้มีธีมสีให้เข้ากับธีมสีนั้นด้วยค่ะแต่เมื่อคืนนี้มันไม่มีธีมสีแต่ว่ามันจัดที่โรงแรมระดับ5ดาวแบบนี้ก็ต้องแต่งตัวให้เรียบร้อยให้หรูให้เข้ากับสถานที่ค่ะ มันเป็นการที่ให้เกียรติสถานที่และให้เกียรติผู้จัดงานด้วยค่ะ ในใครเคยไปโรงแรมคาเพล่าหรือว่าไป Four Seasons ก็เขียนคอมเมนต์มาเล่าให้ว่าฟังหน่อยค่ะ